อ่ามากันอีกครั้งนะครับกับ Benelli Imperiale สี่ร้อย นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างขายดีเลยนะครับ ถ้าเป็นมือสองนะ เพราะว่ารถคนหากันเยอะนะครับ นะและคันนี้นะครับบอกเลยว่าแต่งมาให้บอกเลยว่าพร้อมออกทริปนะครับ แต่งมาให้อย่างสวยนะครับ อ่า กระเป๋าหนังนะครับสองข้างนะครับ นี่สวยนะครับ เบาะนี่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ชุดนี้เบาะเดิมหรือเปล่านะครับ นะฮะน่าจะน่าจะเดิมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวตัวต่อแฮนด์นะครับของ Motowolf นะครับ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์นะครับทรงกลมนะครับ สวยนะ crash bar นะครับกันล้มนะแล้วก็สปอตไลท์นะครับผม ตัวเปิดปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่วิ่งเพียงนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด โลเท่านั้นนะครับหนึ่งสูบลูกโต สี่ร้อยซีซีมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม สตาร์ทแชะเดียวติดไม่มีบิดช่วยนะครับ รถสวยมากนะครับ มาฟังเสียงเบิ้ลเครื่องครับผม อ่า บอกเลยว่าสวยมากๆเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับผม <coughs> นี่ฮะ สวยๆนะครับดิสเบรกนะครับ มี เอ บี เอส นะครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่มีล้มแปะนะครับแต่ว่าจะมีตำหนินะครับเหมือนจะเป็นรอยอ่า อาจจะเป็นรอยในส่วนของ เข็มขัดหรือเปล่านะครับหรืออะไรมาโดนขูดนะครับผมนะครับก็จะมีรอยนะครับตามการใช้งานนิดนึงนะครับนี่ มีรอยขูดตรงถังนะครับแต่ไม่มีบุบนะครับไม่มีอะไรนะครับผม นะฮะอาจจะมาโดนเข็มขัดหัวเข็มขัดหรืออะไรสักอย่างนะครับที่เป็นของแข็งมาขูดมีขาตั้งคู่มาให้นะครับผม นะฮะ ป้ายทะเบียนนะครับผมแล้วก็ตัวพรบนะครับอยู่ที่กรอบป้ายเลยนะครับ รถสวยครับโดยรวมนะครับถ้าไม่ติดตรงนี้นิดเดียวนะครับ สวยเลยนะครับโดยรวมสวยมากนะครับประมาณนี้แล้วกัน